สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้
จั่งใด
มารับฮวกนะครับ ลูกฮวก ลูกกบนะครับ ของเจ้าของใหญ่บ่ทันนะครับ ได้มารับบาดนี้
ไปขีดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ตัวเป็นฮวกก็ยัง
หกขีด
มีนะครับ แล้วก็ตัวปลงขาออกแล้ว ตัวตัดหางแล้วก็มีนะครับ เป็นกบแล้วก็มี เพราะว่ารุ่นนี้สิเอาไปเฮ็ดลูกกบนะครับ ลูกค้าลูกกบหลายแรง ผู้ละ500ผู้ละพันนะครับ
สองบ่อ กำลังสิพอใส่แหละลองตักเบิ่งข้อยก็บ่ทันได้ตักจักเทื่อสองบ่อ จะเอาม่วน
อันนี้บ่อเลี้ยงเพิ่นนะครับ
ผมบอกเพิ่นว่าเอารุ่นบีบขี้นะ เครื่องโล
อันตัวเป็นฮวกใกล้สิปลงขาหน้าเนาะ
เออ
จั่งสิ
ผสม
ลุ้นกัน พอเพิ่นเอาสวิงมาสอน
เอาสวิง ลองเบิ่ง
ตัวนี้คือ
โลครึ่งบ่
บ่คือโลเป็น
เป็นโลเก้า โอ้ นี่เพิ่นเอาสวิงตักแนวนี้เลยครับ ง่ายดี
ใช่ละอันเนี้ยอันนั้นอยู่ไส
พู้นน่ะ โอ้
ของพ่อเพิ่นอยู่สูงว่าระบบถ่ายน้ำถ่ายหยังมันง่าย
คือเอาโลด อันนี้บ่อขนาดเท่าใดนี่
2 คูณ 3ครับ
2 คูณ 3
2 คูณ 3
ลงเพาะแต่ละเทื่อนี่ได้หลายปานใดครับ
เพาะ บ่อนี่รอบสุดท้าย20คู่
20 คู่
20คู่ก็บ่ฮู้
ได้ลูกฮวกประมาณจักโลครับ
ห้อยว่ามันสิ10กว่าโลอยู่บ่หึ
10 กว่าโล
2 โล
ป๊าดโถ
หนาอยู่เด้ ถ้ามันหนาหลาย
ในบ่อ 2 คูณ 3นี่เนาะครับ
2 คูณ 3ถ้ามันหนาหลายมันบ่ใหญ่เว้ย
2 โล
น้อย
3เหลืออีกโล 7
มื้อนี้ว่าสิแคะตักเอาอันม่วนน้อยๆนี่ล่ะเอาไปใส่บ่อพุ่น
อันนี้อายุเพิ่นถึงเดือนแล้วบ่ครับ
โอ้เกือบถึงเด้
เกือบถึง
เพราะมันบ่ได้จดได้อิหยัง
อาวิ่งไงพ่อให้พ่อหรือบ่
ยังอีกโลกว่าเท่านั้นล่ะแม่
อืม อ่ะพ่อ
ตัวใหญ่อยู่
เกือบสอง
ใหญ่บ่ล่ะซำนี่ใหญ่เนาะหน่อย
ก็ว่าสิว่าเอาซ้ำบีทีนะมันก็
มันใหญ่ไวมันใหญ่
นั่นแน่
มันใหญ่ไวอีแท้ได้ล่ะเออมันใหญ่
ขึ้นเลยดิ
เขินกัน
กว่านั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันใหญ่กว่าเฮาเอานั่นเนาะค่ะ
สมกันไปนำแหน่ <laughs>
ง่ายกว่าแน่หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้อยู่ดอก
เนาะลูกหลานมันก็บ่ใหญ่หมดซุโตดอกเนาะ มันใหญ่ไวเห็นบ่คราวเดียวเขาก็กัดขา
หนึ่งสองสามสี่ห้า ครึ่งโล 2 โล
โอ้ย
อ่ะเปลี่ยนกันเลย
อีกโล โลสองขีด
ตาบัดห่า อั่น
ครับ
มีเพิ่นอยากได้เดะครับ ยังมี
โอ้มีอยู่ยังมีอีกรุ่นหนึ่งอยู่สองบ่ออยู่
พอมีขายบ่ครับ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งเนาะครับ
ครับสองบ่อฝั่งนู้น
เป็นลูกฮวกใส่เบ็ดเนาะครับ
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
อั่น ขายจั่งใดครับ
ขายขีดละ25 บาท
ขีดละ25
ราคาเก่าอยู่
อีก6 ขีดพ่อ
<laughs>
อันนี้ราคาส่งเนาะครับ
เออ
6 ขีด
ครับ แม่นๆอ่ะพอเลยตัวนี้แต่ว่า6 ขีด คาดว่า
มีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
061
061
417
417
3960
3960นะครับ
ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อไอ้ ที่บ่ทันได้ตัก
อืม
ที่ว่ามันน้อยอยู่นะ
ครับ
ก็ใกล้สิพอแล้วล่ะประมาณบ่ถึงอาทิตย์ดอก
บ่มีจักบ่อพ่อ บ่อเพาะ
อยู่นี่มีห้าบ่อ
ห้าบ่อ
เออมีแต่2 คูณ 3ห้าบ่อบ่อ2 คูณ 3นี่ ลูกน้อยม่วนบ่ทันได้แยกมื้อนี้ละ
โอ้
เอาไปร่วมกันซะก่อน
อันนี้ลูกกบ ผู้ใดที่อยากได้ลูกกบไปเลี้ยงก็มีนะครับ
ครับผม ลูกกบเดี๋ยวนี้มันตัวละ5 บาทขึ้น
5 บาทขึ้น
ตัวละบาท2 บาทเบิดเลย
มันเริ่มใหญ่แล้วเนาะครับ
ครับมันเริ่มใหญ่เอาว่าท่านในอัน
อันนี้เป็นลูกฮวกนะครับ
ลูกฮวกลูกฮวก เดี๋ยวสิสอนให้เบิ่ง บ่ทันได้กินอาหารอยู่
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ตัวกำลังงาม
ถ้าพวกเพิ่นใส่เบ็ดน้อยเพิ่นสิมักส่ำนี้
ครับ
เพิ่นเบ็ดน้อยถ้าเบ็ดใหญ่เพิ่นสิเอารุ่นนั่นล่ะ รุ่นใหญ่
ขีดละ25 บาทเนาะครับ
25 บาท ครับ
อยู่บ้านอิหยังก็
อยู่บ้านตาเอม
บ้านตาเอม
ตำบลตาเกาอำเภอน้ำขุ่น
ครับผม อยู่อำเภอน้ำขุ่นนะครับ
ครับ บ่อนั่นก็ซ้ำกันนี่ละ
ส่ำกันยังสองบ่อนะครับ
ยังอยู่เหลืออยู่ 2 บ่อ
ไผที่อยากรับไปขายต่อนะครับ ก็ โทรเข้ามาสอบถาม ตาเพิ่นได้นะครับ
อาจารย์เทียนชัยเจริญศิลป์
อาจารย์เชียนชัยเจริญศิลป์ เบอร์ติดต่อกะ
ข้าราชการบำนาญ
ที่ ให้ไว้นะครับ มันหลายปานใดก็ตา
ใช่ครับ
ลูกฮวก
ลูกฮวก อยู่นี่ก็สิได้อยู่ สองบ่อนี่อยู่ประมาณ10 กว่าโลอยู่ดอก
10 กว่าโล นะครับ
ได้อยู่
คันไผมาช้านี่อาจสิบ่ได้
ใส่มาสาเบิดเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน
<laughs> ไผมาช้า ครับ
มันเพาะบ่ออก
เพราะบ่ค่อยออกเนาะครับ
แม่นๆครับถ้าอากาศร้อนแล้วมีปัญหาโลด เท่ากับมันก็สิเบิด พวกใส่เบ็ดบาดนี้บางเทื่อเขาไปใส่ทางอื่น
ตาพาไปเบิ่งอั่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
โอ้นี่
กำลังล้างบ่อบ่
ครับ
โอ้ นี่เพิ่น
ใบม่อนเลย
อันนี้คือ
เอากระเบื้อง
แม่พันธุ์
อ้อมไว้
อันนี้คือแม่พันธุ์ บ่ได้เปิดน้ำใส่อยู่
นี่เป็นบ่อดินนะครับแล้วก็เอาผ้ายาง
ครับ อย่างซื้อน้ำร้านค้าเขานี่ล่ะ
โอ้
เนี่ย
ป๊าด บักเอฟเลย
อันนี้เป็นแม่พันธุ์
ใหญ่ขนาด
เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์จักโตครับตาอยู่นี่
แม่พันธุ์อยู่นี่50มัน55นี่ล่ะประมาณ
ประมาณนี้เนาะครับ
ครับ
55 โต
55ตัว ล่างบ่อเพิ่นขึ้น
ล้างบ่อ
เขากระเบื้อง
เอาบ่อแนวนี้ยามถ่ายน้ำเฮ็ดแนวใดครับตา
นี่เปิดเลย มันเป็นของอ้อ
โอ้ มีปล่องอยู่หั้น
ไหลออกเลยครับบ่ทันได้ ฉีดน้ำล้าง
อยู่นี่ก็เป็นพื้นที่สูง
เป็นพื้นที่สุด
ก็ปล่อยลงต่ำทางนั้น
โอ้
ปล่อยลง
นะครับ
หดสวนอย่าง
ครับ บานในน้ำที่เขาปล่อยถิ่มเขาก็ปล่อยลง
โอ้
อันนี้เลย <laughs> ว่าให้มันเสียประโยชน์
น้ำขี้กบนะครับ
งามพร้อม
ครับ
ปลานั่นก็บ่แม่นเป็นตาเห็ดออกอยู่ตา บ่แม่นออกอยู่บ่ครับ
อันนี้ใส่เสื้อ ออกอยู่
โอ้
ปีที่แล้วไอ้รุ่นบาง เดือนก่อนก็เจ็บนี่แหละสายนี้ ที่ลงคลิปลงหยังนี่
ครับ
มันเบิดรุ่นมันก็สิแม่นปีหน้าพู้นเด้อบ่ ถึงมันสิออกอีกอยู่ก็บ่จัก ใส่แต่ปีที่แล้ว
ปีนี้ ครับ
เชื้อใส่แต่ปีที่แล้ว อันนี้ปีนี้ก็ใส่อีก เพราะย้านเชื้อมันตาย เพิ่มเข้าไป อันนี้เป็นกบรุ่น
โอ้ อันนี้รุ่น ลูกกบ
บ่อนี่ 500 ตัว
อันนี้ได้ขายบ่ครับรุ่นนี้
บ่ขายครับสิเอาไว้ถ้าคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอ้ อันนี้เพิ่นคัดไว้
ให้เฮาคัดก่อนจั่งสิขาย
ครับ
สิคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นรุ่นต่อไปนะครับ
เหลือไว้สิกินกบเนื้อนำ
แม่น คัดซะก่อน เขาเจ้าก็ถามอยู่ก็ตอบบ่ได้เพราะว่าเราก็บ่ทันจะขาย ถ้าสิว่า100 200ถ้าว่า100มันก็แต่กบใหญ่เราก็ขายแล้ว100
<laughs> ก็ต้องเอา
กบรุ่นแพงกว่า
ไว้เจ้าของก่อนนะครับ
กบรุ่นมันต้องแพงกว่าเออ ตัวนี้ คือตาย
อันวิธีเพิ่น ปล่อยน้ำออกนะครับ น้ำก็สิไหลลงท่อของอนะครับ
อืม
ไหลลงไปพู้นล่ะลงไปสวน
โอ้ยเฒ่า เขามันออกหมดอันนี้
ลงไปพู้นนะครับ
น้ำมันหลายหลาย กับตับมันพวก
โอ้แล้วเบิ่งโต
อืม
เบิ่งโต มัน <laughs>
นะครับ
นี่ล่ะ
ตัวนี้ใหญ่แรง
สิได้ลุก
<laughs> โอ้ย
อืม นั่นเด้ง่ายๆ
อายุเพิ่นจักปีล่ะครับนี่ตา
ได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีสองก็ เอารุ่นใหม่แล้วเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้ปีนี้
แล้วพ่อพันธุ์เพิ่นเด้ครับ
พ่อพันธุ์อยู่บ่พุ่
โอ
น <laughs> ข้างบ้นพุ่น
อยู่ไกล
อยู่นี่ไอ้ กลางทงเลยป่ะนี่
อ๋อ ป๊าด
อันนี้มีแต่แม่พันธุ์
แต่แม่พันธุ์ล้วนๆ อุ้ย ท้องคือใหญ่คักแท้
สามตัวสามตัว2 โล
สามตัว2 โล
ครับครับ
ป๊าด ตัวละ เกือบโล ยามกลางวันจั่งซี้เพิ่นก็สิเข้ามาลี้นะครับ
แม่นแม่นเออเขามาจั่งซี้ละ บัดเราให้อาหารเพิ่นกระโดดลงมาบัด
มา ครับ
กินอาหารแล้วเพิ่นก็เข้าไป ตัวใหญ่อยู่ ต้องฉีดน้ำล้างก่อน
ครับ
ก็ล้างไอ้พวกขี้มัน กบเหนียวกบ สิได้
แล้ว รุ่นนี้นี่สิเพาะได้อีก โดนบ่ครับ
ปีนี้คิดว่าสิเพาะอีกจักรุ่นหนึ่งพอ
อีกจักรุ่นหนึ่ง ก็สิปลดประจำการบ่ครับ <laughs> อีกรุ่นหนึ่ง
ปลดประจำการเลย เออ ก็มันก็แล้วแต่เหตุการณ์ถ้าแม่น ฝนยังมีพออันนี้ถ้ามันพอ ไอ้ไข่ได้ก็เราก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าพู้นแหล้วหมดฤดูกาลมันประมาณสิงหาเนาะ
ครับ ครับผม
กบมันเซาไข่
อืม
ก็สิอยู่ช่วงนี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้คือปัญหาเราบ่ไอ้แม่พันธุ์มันบ่หลาย
ครับ
มีที่แค่55ตัว55ตัวมันก็ป่วยแหน่ตัวใดมันไขมันหลายๆมันก็ตาย
ก็มีตายไปนำนะครับ
มีตายไปนำก็สิเหลืออยู่ประมาณ50นี่ล่ะเหลืออยู่ประมาณ50
คันไผอยากมาอุดหนุนตาเพิ่นก็มาได้นะครับ บอกพิกัดอีกแหน่ครับ
อยู่บ้านตาเอมไอ้วุฒิชัยฟาร์มบ้านตาเอมตำบลตาเกาอำเภอน้ำขุ่น
บ้านตาเอม วุฒิชัยฟาร์ม ครับผม
จังหวัดอุบลราชธานี
เข้ามาก็ถามหาเบิ่งวุฒิชัยฟาร์มเลยนะครับ
ครับ ครับแล่นเข้ามาในบ้านตาเอมนี่พ้อเลย
ครับ
ยังบ่ทันถึงหมู่บ้านดอก โทรศัพท์ก็ 0614173960
แล่นเข้ามา ครับผม โทรมาสอบถามได้นะครับ
ครับโทรมาสอบถามก่อนก็ได้
ครับ
มันบ่เสียเวลา
ไผอยู่ใกล้ก็เข้ามารับเอง มีส่งบ่ครับ หรือมีแต่มารับเองอย่างเดียว
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ส่งอยู่
อืม
เพราะว่าเรามันบ่มีเวลาที่ไปไกลนะเพราะว่าต้องรับผิดชอบหลายอย่างมีแต่ตากับยายอยู่นี่สองคนแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ลูกชายมาก็พอได้
ครับ อยู่ใกล้ๆก็ส่งอยู่ ครับผม
ช่วยกันอยู่
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ